สู้กันเลยพี่น้อง แกงเห็ดฟาง ใส่ปลา แต่ว่ายายหลอดว่าบ่นัวเนาะเดี๋ยวเติมจักหน่อย เดี๋ยวชิมมันก่อนเนาะ สิแกงเห็ด จ้ะพี่น้อง แกงเห็ดเฟือง ใส่ปลา ปลาดุกกับปลาช่อน เป็นตาน้ำหลายโพดบ่ เดี๋ยวไปเก็บผักหอมก่อนเนาะเดี๋ยวผักหอมอยู่ข้างสวน สวนหลังบ้านนี่แหละไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ผักหอมก็เพิ่งจะปลูกค่ะยังบ่ทันใหญ่ๆเก็บไปใส่แกงเนาะเก็บไปใส่แกงปลา ยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่ค่ะ ผักชี ผักปลูกกินเองเนาะ แกงปลาใส่ผักหอมจั่งบ่คาว ผักชีซอยเนาะค่ะเนาะผักชีซอยผักชีลาว จักหน่อย ตัวนี้เป็นผักเสียนค่ะ ผักเสียนกับนี่น้อยนะคะผักเสียนตัวเทิงสันเทิงนี่ ผักบุ้งจีน ตัวนี้ผักสะไล เดี๋ยวเก็บผักชีปลอมนำเนาะค่ะเนาะ นี่ จะผักเสียนค่ะ <laughs> หว่านส้มปูส้มปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ อันใด ต้นหุ่งเฮา อันใดใหญ่เฮาเก็บก่อนเนาะค่ะเนาะ หว่านไปเรื่อย รดน้ำไปนำออยปุ๋ยไปนำ ตัวใดใหญ่ก่อนเฮาก็ลกกินก่อนเนาะ เฮาลกต้นเพิ่นออก ต้นน้อยเพิ่นก็ ใหญ่ขึ้นมา พอได้เก็บได้เล็มเนาะค่ะเนาะ ใครกว่า ถ้าซื้อแต่ตลาด ตัวนี้ มะเขือเทศค่ะ ต้นมะเขือเทศ มาเป็นหน่วย เอาใบมะกรูดนำเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เก็บอยู่เลยค่ะปลูกไว้เนาะ ใส่แกง มะเขือข่อยพี่น้อง กำลังดอก เก็บเอาใบขามไปใส่อัน แกงเห็ดฟาง บ่มีผักติ้วก็เก็บเอาใบขามเนาะ นำขอแคแก่หัวเฮานี่แหละจ้ะ เก็บมะขามไปใส่แกงเห็ดเฟือง บรรยากาศบ้านข้อย ตอนนี้ก็ บรรยากาศบ้านยายหลอด ตอนนี้ก็ 3 โมงเช้าแล้วเด้อค่ะนี่ 3 โมงเช้าแล้ว ผักเก็บมาหั่น